เรามาดูนะครับฟังก์ชันของ ชุดแคมปิ้งนะครับอันนี้ก็คือชายคานะครับ นี่เรานอนอยู่ข้างบน จุดที่ลมยังเข้าได้นะคือจุดนะ ช่องลมเล็กๆข้างบนตรงนั้นถ้าเราหาอะไรอุดมันก็ลมก็จะไม่เข้าเลย นะฮะ อันนี้ก็ซีลได้หมดนะครับ อันนี้เป็นห้องน้ำตอนกลางวัน ของเราที่เราใช้ไว้อันนี้ซื้อมาเพิ่มเติม ในห้องตรงนี้นะฮะ เราจะเห็นว่านี่เมื่อคืนผมนอนที่เตียงตรงนี้ นี่เก็บไปละนะมีกระโถน นะครับ นะข้างบน ขึ้นไปนอน ก็เมื่อคืนผมให้แม่ลูกเขานอนทั้งบนกันผมก็นอน เป็นรปภ.ข้างล่าง ก็โอเคเลยครับห้องกว้างใหญ่ตรงนี้นอนได้ประมาณ2คนสบายๆครอบครัว4คนนี้ก็พูดง่ายๆ เต็นท์พวกนี้ก็รองรับได้ นะฮะ ลมแรงนะฮะก็ต้องแก้ปัญหาเมื่อคืนลมแรงผมต้องแก้ปัญหาด้วยการเอาเชือกตรงนี้ เข้ามาผูกเพราะว่าไอ้ตรงนี้มันหลุดออกจากขอบนะฮะ เรามาดูการสู้แรงลมนะครับของเต็นท์ ironman นะครับ นี่ครับที่ผาตัดนะฮะ ลมมันแรงมากครับ ก็ต้องเอาเชือก ช่วยรั้งตรงนี้เพราะว่าผมไม่ได้ไป รั้งดึงตรงนั้นให้แน่นนะฮะก็เลยเอาเชือกดึงเพราะว่า มันหลุดลงมา แต่โดยภาพรวมก็โอเคครับ เราอยู่ที่การทำสมอ ตอกให้จมดินนะครับ เพื่อจะดึงให้ตึงที่สุด
สนับสนุนโดยนิตยสารมอเตอร์เอ็กซ์ฉบับ 5 เส้นทางขับรถยนต์ไปหลวงพระบาง แล้วก็นิตยสารนักเลงรถภาคเหนือ ฉบับขับรถยนต์ข้ามแดนไปปีนังประเทศมาเลเซีย แล้วก็ขับรถยนต์ข้ามประเทศไปเมียนมานะครับ ไปท่าขี้เหล็กไปเมียวดี ขับรถยนต์ด้วยตนเองไปเสียมราฐประเทศกัมพูชา ทั้ง 4 ประเทศสั่งซื้อกันเข้ามาได้ Line ID WICHETT2512 หรือ 0865912159